สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับรายการพุทธธรรมนำปัญญาและดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลค่ะรายการพุทธธรรมนำปัญญาเป็นรายการที่นำเสนอหลักธรรมคำสอนที่ถูกต้องดีงามในพระพุทธศาสนาค่ะเพื่อก่อให้เกิดปัญญานะคะแล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติตนในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะท่านผู้ชมคะหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนาที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าทรงวางเอาไว้มีหลากหลายมากมายหลายด้านนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปฏิบัติตนการอยู่ร่วมกับผู้อื่นการครองเรือนการปฏิบัติตนต่อบิดามารดาหรือว่าการประกอบสัมมาอาชีพก็ตามซึ่งในหลักธรรมเหล่านั้นนะคะท่านผู้ชมคะก็เน้นในเรื่องของการฝึกจิตฝึกตนเพื่อก่อให้เกิดสติปัญญาทำให้เกิดความเข้าใจและก็นำไปถึงสัจธรรมที่แท้จริงของชีวิตนะคะเพื่อที่จะเป็นมงคลและก็เป็นประโยชน์ต่อตัวผู้ปฏิบัติเองพุทธวิธีนะคะในพระพุทธศาสนาของเราเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งวันนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะเราได้รับเมตตาอย่างยิ่งค่ะจากพระเดชพระคุณพระสุธีวชิรปฏิภาณนะคะท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารค่ะท่านเจ้าคุณเมตตาเราในวันนี้ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะท่านเจ้าคุณอาจารย์คะ
เจริญพรอนุโมทนาผู้ชมทุกท่านสาธุชนทุกคน
ค่ะพอเราพูดคุยกันในเรื่องของหลักธรรมในพระพุทธศาสนามีเยอะจริงๆนะฮะและในขณะเดียวกันนะฮะเราก็พูดถึงเรื่องของพุทธวิธีที่จะได้เผยแผ่ที่จะได้เรื่องของการสอนสั่งนะฮะในหลักธรรม พระอาจารย์คะพุทธวิธีที่ว่าเนี่ยนะฮะคืออะไรเจ้าคะ
ชนส่วนใหญ่จะให้ ความสนใจ เฉพาะพิธี แต่ลืมวิธีและ
ค่ะ พิธี
พิธีกับวิธี
ค่ะ
ในเบื้องต้นนี่ถ้าเราได้ยินคำว่าศาสนพิธีเราก็เข้าใจว่าเป็นพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาทางศาสนานั้นๆแต่
เจ้าค่ะ
ยกระดับขึ้นอีกขั้นหนึ่งเนี่ยคือวิธี
วิธี
วิธีคือการนำไปประยุกต์ใช้ หากเรามีความเข้าใจศาสนพิธีแล้วเรานำพุทธวิธีไปประยุกต์ใช้ก็จะเกิดวิถีของชีวิตที่งดงาม
พิธี วิธี วิถี
ชีวิตก็จะมีบันไดสามขั้น
องค์ เจ้าค่ะ
ทาน ศีล และก็ภาวนา คือการเจริญ ปัญญา
เจ้าค่ะ
ในเบื้องต้นเนี่ย พุทธวิธีในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย คือการนำไปประยุกต์ใช้ ให้เกิดความสุขให้เกิดความ สมดุลกับวัยต่างๆเช่นเด็กเยาวชนก็จะมีวิธีหนึ่ง
เจ้าค่ะ
คนทำงานก็จะมีวิธีหนึ่ง คุณพ่อคุณแม่ก็จะวิธีหนึ่ง ปู่ย่าตายายผู้ที่เป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ของครอบครัวของชุมชนสังคมก็จะมีวิธีหนึ่ง แต่ทั้งหมดทั้งมวลทุกช่วงชั้นวัยก็จะเกื้อกูลซึ่งกันและกัน
เจ้าค่ะ
เริ่มต้นที่คำว่ามงคล มงคลนี่ฟังแล้วก็ ชื่นใจฟังแล้วก็สบายใจ ซึ่งตรงกันข้ามกับอัปมงคล
แน่นอนค่ะ
อัปมงคลคนฟังแล้วก็เป็นสิ่งไม่ สบายหูเป็นสิ่งที่ทำให้ขวัญกำลังใจไม่ ฟูขึ้น
เจ้าค่ะ
แต่มงคลเนี่ยจะเกิดขึ้นได้เนี่ย ไม่ใช่เพียงแค่การสวดหรือการเสก แต่ต้องด้วยการสร้างมงคลที่จะเกิดขึ้นเพียงแค่การสวดการเสกนี่เป็นการอำนวยพรเพื่อให้จิตใจของเราเนี่ยมีความชุ่มชื่นมีกุศล โน้มไปในทิศทางที่เป็นความดีความงามแต่ถ้าเราสร้างมงคลเนี่ย มงคลนั่นแหละจะเกิดขึ้นแก่ผู้สร้างนั่นเอง เช่นเราเริ่มต้นตื่นแต่เช้า เราก็ตั้งจิตที่ปรารถนาดีต่อตนเองปรารถนาดีต่อ ครอบครัวบุตรธิดาสามีภรรยา ในครอบครัวของเราก็จะเกิดมงคลละ
เจ้าค่ะ
เพราะเรามีความปรารถนาดีต่อกัน ปรารถนาดีต่อ เพื่อนในที่ทำงานปรารถนาดีต่อผู้สัญจรในถนนปรารถนาดีต่อคนที่เราพบเห็นเนี่ย ความปรารถนาดีเหล่านี้แหละเป็นวิธีการสร้างมงคล
จุดเริ่มต้นเลยนะเจ้าค่ะ
จุดเริ่มต้น แต่ต้องเริ่มต้นจากคนใกล้ตัวก่อนนะสามีภรรยาบุตรธิดาครอบครัว คนร่วมงานผู้ใช้ถนนร่วมกันหรือการเดินทางหรือการต้องประสานสื่อสารงานต่างๆเนี่ย รวมถึง การสร้างมงคลนี้จะเกิดขึ้นได้ ในพื้นฐานเบื้องต้นก็คือ การสื่อสารที่เป็นมงคล ขอให้โยมปุ๊กมีสุขภาพแข็งแรงนะขอให้ พี่มีสุขภาพที่ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะสิ่งเหล่านี้เป็นมงคลจากการสื่อสาร วิธีเหล่านี้เป็นพุทธวิธี ในการสร้างมงคล เพราะมงคลนะทุกคน ปรารถนาอยู่แล้ว
ปรารถนา เจ้าค่ะ
แต่เมื่อปรารถนาเนี่ยมันจะสำเร็จเกิดขึ้นได้เกิดมีได้เกิดเป็นได้ก็ต้องมีพุทธวิธีในการสร้าง
เจ้าค่ะแล้วพุทธวิธีในการสร้างที่ท่านเจ้าคุณอาจารย์บอกนะท่านผู้ชมว่าเด็กวัยรุ่นผู้ใหญ่ผู้สูงอายุแตกต่างกันวิธีเหล่านั้นเนี่ยมีอะไรบ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์คะ
เริ่มต้นที่ เด็กเยาวชน นักเรียนนิสิตนักศึกษาเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ย เราเริ่มต้นด้วย ความเพียร ความเพียรเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญที่เป็นพุทธวิธีในทางพระพุทธศาสนาที่จะสร้างความสำเร็จให้เหมาะสมแก่วัยนั้นๆมีเพื่อนซี้3 คน คนที่หนึ่งชื่อนายเพียรดี
เจ้าค่ะ
ภาษาพระใช้ภาษาบาลีว่าวีระสุนทโร
โอ้
แปลว่าผู้มีความเพียรที่ดีงาม
เจ้าค่ะ
วีระนี่วีระแปลว่าความเพียรสุนทโรแปลว่าความงาม คนที่สองเนี่ย ชื่อ นายเพียรธรรม ภาษาพระใช้คำว่า วิริยการีวิริยะคือความเพียรการีคือการกระทำการะกระทำแล้วกระทำลงไปเนี่ยนี่นายเพียรธรรม
อ๋อ เจ้าค่ะ
คนที่สำคัญคนที่สามเนี่ย
เจ้าค่ะ
นายเพียรทน
เพียรเหมือนกัน
เพียรเหมือนกันวีระขโม
ค่ะ
ข่มจิตข่มใจอดทนอดกลั้นให้เกิดความเพียร จะแถมอีกสักนายก็ได้
เพียรอะไรเจ้าคะ
วีระพโล วีรพล
<laughs>
เพียรทำให้สุดกำลัง ก็จะเป็นวิธีการสร้างมงคลให้เกิดขึ้นนะ
สนุก เจ้าค่ะ
อ้าวนายเพียรที่หนึ่ง นายเพียรดี
ค่ะ
วีระสุนทโร ถ้าเรามีความเพียรที่ดีงามเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยพรเกิดขึ้นและมงคลเกิดขึ้นแล้วเพราะเราเพียรที่จะทำสิ่งดีๆ
เจ้าค่ะ
สิ่งไม่ดีมันก็มีเข้ามาบ้างนะชีวิตของแต่ละคนแต่ละท่านแต่ละวัยเนี่ยแต่ก็พยายามเพียรที่จะทำดีให้มากๆมงคลเกิดแล้ว นายที่สองวิริยการีนายเพียรทำเนี่ย ก็แม่วันสองวันสามวันสี่วันห้าวัน อาจจะไม่ดีขึ้น เหมือนคุณโยมท่านหนึ่งนำลูกมากราบพระอาจารย์ อยากจะให้แนะนำให้ เสกให้ลูกเขาเรียนหนังสือเก่ง
อืมค่ะ
พระอาจารย์ก็บอกว่าโยมส่วนตัวพระอาจารย์เองก็ สำใดสำหนึ่งนะพอไปได้นะไม่ถึงกับดีมากไม่ถึงกับเก่งมากนะ
ให้พระอาจารย์เสกเลยเหรอคะ
พระอาจารย์จะให้กำลังใจสร้างพรมงคลให้กับลูกโยมได้ อ้าวเทอมนี้ได้เกรดสี่กี่ตัว ลูกก็ยิ้มยิ้ม3 ตัว
อืม
3 ตัวเกรด 3กี่ตัว3
ค่ะ
ตัวเหมือนกันว่างั้น
เป็น6แล้วนะฮะ
เป็น 6แล้วเกรด2กี่ตัว4 ตัวว่างั้น
10พอดีค่ะ
10พอดีแล้ว พระอาจารย์ก็เลยบอกว่าอ้าววิธีการสร้าง
ค่ะ
ความที่เป็นมงคลเกิดขึ้นนี่เทอมหน้านี่อย่างน้อยที่สุดขอให้ได้เกรด4 3 ตัวเหมือนเดิม
เจ้าค่ะอืม
แม่บอกไม่ได้ท่าน จะไปเหมือนเดิมได้ยังไงเอาเถอะโยมเหมือนเดิมเนี่ยก็แสดงว่าเขาเพียรดีแล้ว ถ้าจะให้ดียิ่งขึ้น ให้มาได้4 4ตัว5ตัว6ตัวดีขึ้นไป
เจ้าค่ะ
แม่ก็เพิ่งเข้าใจว่าโอ้โหแค่เขาเพียรให้ได้เกรด4เนี่ย3ตัวเหมือนเดิมเนี่ยแสดงว่าเขาเพียรดีแล้วนะค่อยๆขยับไป อ้าวนี่นายเพียรดี
เจ้าค่ะ
เพียรทำเนี่ยสำคัญมาก3วัน5วัน10วันเดือน3เดือน6เดือนเนี่ยบางครั้งบางทีอาจจะยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงหรือความสำเร็จที่ทันทีทันใด
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าเพียรทำไปเรื่อยๆเพียรทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยววันหนึ่งก็ความสำเร็จก็จะมาเยือน มี วลีธรรมหนึ่งของคนที่เพียรทำเนี่ยเขาบอกว่า บัตรเชิญแห่งความสำเร็จเนี่ย จะไม่ส่งไปเทียบเชิญผู้ที่ละความพยายามนะ
อืมค่ะ
หมายความว่าบัตรที่จะเทียบเชิญว่าคุณสำเร็จแล้วเนี่ยเขาจะไม่ไปส่งเทียบเชิญหรอกคนที่ละความพยายามไปแล้วคือหยุดทำแล้วไม่เอาแล้ว
ใช่ค่ะ
พอแล้วแต่ถ้าคุณไม่หยุดเนี่ยเดี๋ยวบัตรเชิญแห่งความสำเร็จเขาก็จะไปเทียบเชิญคุณมารับรางวัลแห่งความสำเร็จ
ค่ะ
นี่นายเพียรทำ แต่จะเพียรดีเพียรทำอย่างไรก็ตามขาดเพื่อนคนที่สามเนี่ย
เพียรทนใช่ไหมคะ
กัลยาณมิตรนายเพียรทนตัวนี้เนี่ยขาดไม่ได้นะ
จำได้ ค่ะ
ให้คุณเพียรดีให้คุณเพียรทำแต่ถ้าคุณไม่เพียรทนเนี่ย ความสำเร็จก็ไม่ถึงที่สุด
ค่ะ
นายเพียรสามเพียรเนี่ยเป็นพุทธวิธีในทางการสร้างความเป็นมงคล ซึ่งเป็นคติธรรมในเจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่17อดีตอธิบดีสงฆ์วัดพระเชตุพน
อ๋อเจ้าค่ะ
สมเด็จพระสังฆราชปุ่นปุณณสิริมหาเถระ มีความ เชี่ยวชาญในการนิพนธ์ในการสร้างกำลังใจ โดยผ่านเรื่องราวต่างๆเรียกว่าเป็นหลักแห่งการสร้างมงคลที่นำมาสื่อสารให้ทุกท่านได้ฟังเพราะว่าให้เรามีความเพียรที่ดีเรามีความเพียรทำต่อเนื่องแต่หากขาดเพียรทนเนี่ย
ค่ะ
ความเพียรทั้งสองอย่างนั้นนะอาจจะไม่สำเร็จผล
พระอาจารย์คะในความเพียรดังกล่าวพุทธวิธีนี้ อาจจะไม่ได้หมายรวมเฉพาะเด็กเยาวชนเท่านั้นใช่ไหมคะถ้าฟังอย่างที่ท่านเจ้าคุณอาจารย์พูดนี่ ใครก็น่าจะได้ใช้ประโยชน์ใช่ไหมคะ
ได้หมดเลยทุกกลุ่มวัยเลยแต่ว่าจะนำไปใช้อย่างไรได้
ถ้าเป็นวัยผู้ใหญ่หรือวัยผู้สูงอายุล่ะคะเขาเหมาะกับการเอานายเพียรทั้งสามเพียรนี้ไปใช้ในรูปแบบใดโดยเฉพาะบางคนบอกว่าผู้สูงอายุนี่ จะให้เพียรอะไรหนอ เป็นต้นเจ้าค่ะ
ผู้สูงอายุที่ต้องเพียรก่อนเริ่มต้นเลยคือเพียรทนต่อไป
ทนอะไรบ้างเจ้าค่ะผู้สูงอายุอาจจะชมอยู่เยอะเลยนะรายการเรา
อ้าว ใช้คำว่าผู้เชี่ยวชาญชีวิตก็แล้วกันนะ
สาธุนะ
<laughs> ถ้าผู้สูงชีวิต
ค่ะ
ผู้สูงอายุจะรู้สึกว่าแม่ฉันไม่อยากจะทนต่อไปแล้ว ถ้าการทนที่สำคัญเนี่ย ทนต่อความแตกต่างของช่วงวัยในสังคมไทยยุคปัจจุบัน มันมีช่องว่างระหว่างวัย แต่ความเป็นมงคลก็จะเกิดขึ้นระหว่างความต่างของวัยคือ บ้านใดที่มีคนสามวัยนะ บ้านนั้นน่ะจะมีมงคล
คนสามวัยเหรอครับอาจารย์
ใช่ เด็กคนกลางคนผู้เชี่ยวชาญอายุผู้สูงวัยปู่ย่าตายายเนี่ย ถ้ามีแต่เด็กนะบ้านนั้นทะเลาะกันตายนะ ถ้ามีแต่ผู้ใหญ่นะเดี๋ยวก็เงียบไม่คุยกันห้องใครห้องท่านฉันเธอแยกชามแยกช้อนไม่ทานข้าวด้วยกัน ถ้ามีปู่ย่าตายายอยู่ด้วยอ้าว เดี๋ยวก็ไปหาย่าหายายอากงอาม่าเดี๋ยวอาม่ามาเยี่ยมอากงเยี่ยมกันไปไปสู่มาหากันเพราะว่ามีคนสามวัย ถ้าบ้านใดมีคนสามวัยบ้านนั้นมีมงคล
เจ้าค่ะ
เหมือนในวัดอ่ะ มีสามเณรมีพระมหาพระครูมีพระหนุ่มมีหลวงปู่หลวงตาก็อยู่ด้วยกันด้วยความเมตตาเกื้อกูลกันนี่แหละจะทำให้ความเพียรเกิดขึ้นได้เป็นมงคลได้
เจ้าค่ะพระอาจารย์คะนี่เป็นเพียงพุทธวิธีหนึ่งนะคะในเรื่องของความเพียรแต่ว่าในพุทธวิธีเนี่ยเรามีอยู่หลากหลายทีเดียวแต่เราจะมีวิธีการเลือกยังไงคะเพราะว่าปุ๊กเคยได้ยินคำว่าจริตนะแต่ละคนมีจริตไม่เหมือนกันแล้วพุทธวิธีนี้ต้องมีเทคนิคใช้ยังไงกับแต่ละคนแต่ละจริตของคนนะคะพระอาจารย์คะ
ในจริตเนี่ยมี โดยรวมใน6จริตด้วยกัน
หกจริต
ใช่
เจ้าค่ะ
ถ้าเราจะใช้ความเพียรไปผสมประสานกับจริตของคนแต่ละคนเนี่ย เราก็ต้องเข้าใจ การอยู่ร่วมกันด้วยความเป็นกัลยาณมิตร เราก็ไม่ควรที่จะไปคาดหวังอะไรกับ คนจริตหนึ่ง และเราก็ไม่ควรที่จะไปตัดสินอะไรกับคนที่เขามีจริตหนึ่ง ในสมัยพระพุทธเจ้าก็มีในเหตุการณ์เช่นนี้
เจ้าค่ะ
ชื่อนางมาคันธิยา นางมาคันธิยาเนี่ยโอ้โห สวยงาม เรียกว่าถ้าเป็นยุคสมัยการปัจจุบันก็เป็นผู้ที่ มียอดไลค์ยอดวิวเป็นร้อยล้านอ่ะเพราะว่าเป็นคนที่มี โชคด้านรูปลักษณ์หน้าตาดี
ถ้าอย่างนั้นก็อินฟลูเอนเซอร์เหมือนลิซ่าเลยนะครับอาจารย์
น่าจะประมาณนั้นนะแล้วก็มีความสุขอย่างหนึ่งคือพ่อแม่ก็เป็นผู้ที่มี สัมมาทิฏฐิคือเป็นผู้ที่เพียรดีอ่ะพ่อแม่เขาเป็นผู้ที่ศึกษาปฏิบัติธรรม ตื่นเช้ามานี่พ่อแม่เห็นรอยเท้าหนึ่งเดินอยู่ผ่านหน้าบ้านถนนหน้าบ้านเนี่ย รอยเท้าเนี่ยเรียบ ไม่มีรอยเว้ารอยโค้งไม่มีรอยที่เป็นลักษณะของคนที่มีโทสะจริตมีราคะจริตมีมองเห็นเขารู้ทันทีว่าเนี่ยเป็นสัตตบุรุษคือคนดี
อ๋อค่ะ
เดินตามไปเรื่อยๆเพราะว่าต้องการที่จะยกลูกสาวคือมาคันธิยาเนี่ยให้กับสัตตบุรุษเนี่ยคนดีคนนี้
คนดี อ๋อ ได้เหรอครับอาจารย์
เดินตามไปเดินตามไปไปเจอใครโยมปุ๊กลองทาย
พระพุทธเจ้า
ใช่
โอ้
ฉันว่าแล้วสมณะโคดม ฉันมองมาในตามรอยเท้าท่านมาคนคนนี้ต้องเป็นคนที่ ไม่มีกิเลสแล้วไม่มีสิ่งที่ไม่ดีอยู่ในวิธี คิดและก็การดำเนินชีวิตแล้ว
เจ้าค่ะ
แม่ก็กระหืดกระหอบวิ่งกลับมากระชากลากถูอุ้ม ไปเพื่อจะไปถวายพระพุทธเจ้า
อืม
พระพุทธเจ้าตรัสด้วยความเมตตาว่า ดูก่อนพราหมณ์ทั้งสองก็คือพ่อแม่เนี่ย เรือนร่างของลูกสาวเธอเนี่ยเป็นรังแห่งโรค
รังแห่งโรคเลยเหรอเจ้าค่ะ
ใช่มาคันธิยาคนที่ popular ขนาดนั้นน่ะได้ยินโอ้โห ทำไมจะมาด้อยค่าอะไรฉันขนาดนี้
มีเคืองนะครับอาจารย์
ไม่ใช่เครื่องธรรมดาที่ผูกใจเจ็บสิพระพุทธเจ้าตรัสต่อว่า
อ๋อ
แม้แต่ปลายเท้าฉันก็ไม่สัมผัส
ทำไมจะได้ บูลลี่ขนาดนั้นครับอาจารย์
ไม่ได้บูลลี่
ดูถูกหรือเปล่าครับ
เป็นการที่จะ กระตุ้นเตือนให้พ่อแม่และก็นางมาคันธิยาเนี่ยไม่หลงไปในรูปลักษณ์ร่างกายสันฐานความงาม
แล้วสามคนพ่อแม่ลูกเขาคิดเช่นนั้นไหมฮะ
พ่อกับแม่เก็ตทันทีเลย เพราะเป็นผู้ที่เข้าใจโลกปฏิบัติธรรมมาดำเนินชีวิตมาแล้วก็ด้วยวัยของตนที่มีวัยที่สูงขึ้นเนี่ยจะเข้าใจเดือนร่างสังขารมากขึ้น
อ๋อ อืม เจ้าค่ะ
จะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยพ่อแม่รู้แล้ว3 วันดี4 วันป่วย5 วันบ้านหมุน6 วันน้ำในหูไม่เท่ากันเนี่ยนะ
อืมอืมอืม
สุดท้ายพ่อแม่เข้าใจแต่มาคันธิยาด้วยความยังเป็นสาวอ่ะยังไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรมาเบียดเบียนมากอ่ะ
ค่ะ
แค้นในใจแต่ไม่ได้พูดออกไปนะ ถ้าฉันมีสามีเป็นข้าบดีมีฐานะนะ ไม่ต้องมีสามีให้เงินถึง100 ล้านนะ ถ้าฉันมีสามีดีเป็นข้าบดีฉันจะจ้างคนไปบริภาคไปด่า
ค่ะ
สมณโคดมเนี่ย7 วันไม่สำคัญ
แค้นพระพุทธเจ้าเลยเจ้าค่ะ
แค้นเพราะไม่เข้าใจ
อ๋อ อืมค่ะ
แต่แม่กับพ่อคือพราหมณ์ทั้งสองเนี่ยโอ้โห
ค่ะ
ร่างกายเราเนี่ยมีแต่รังแห่งโลกมีแต่น้ำเลือดน้ำหนองมีแต่มันเพียงแค่เอามารวมกันถ้า สิ่งใดมันแตกดับไปแก้ไขมันไม่ทันมันก็สิ้นชีวิตไปพ่อแม่เข้าใจแต่มาคันธิยายังมีความมั่นใจในรูปลักษณ์สังฐานว่าสวยงาม การต่อมามาคันธิยาได้สามีมีฐานะเป็นข้าบดี จ้างคนไปด่าสมณโคดมคือพระพุทธเจ้า
คิดจริงทำจริงเหรอครับอาจารย์
จำจริงเลยจน
ว้า
คนเนี่ยโอ้โห เดือดร้อนกันไปทั่ว รวมถึงพระอานนท์ซึ่งเป็นพุทธอุปถากเป็นเลขาหน้าห้องเนี่ย
ค่ะ
ทูลพระองค์ว่าเสด็จไปเมืองอื่นเถอะพระพุทธเจ้าค่ะถ้าอยู่ที่นี่มาคันธิยาก็จะพาพวกมาบริภาค พระพุทธองค์ในสิ่งที่ไม่เป็นความจริง
อืมค่ะ
พระพุทธเจ้าก็ ให้ธรรมะเป็นข้อคิดแก่พระอานนท์ว่า เราจะหนีไปอยู่ในเวหานภากาศอยู่ในป่าเขาความนำไพรอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยคนจะบริภาคคนจะตำหนิคนจะว่าเรามันก็ว่าอยู่นั่นเหมือนเดิม
เจ้าค่ะ
เหมือนเขายกสำรับภาชนะอาหารมาให้เราทานแล้วเราไม่ทานน่ะ ภาชนะนั้นก็ต้องกลับไปเป็นของเขาเหมือนเดิม พระอานนท์ก็เริ่มเข้าใจแต่ก็ยังเป็นห่วงนะเพราะคนมาว่าคนมาแต่พระพุทธเจ้าไม่ได้ตอบโต้ เนี่ยเพียรทนถ้าสามารถใช้กับคนวัยผู้สูงวัยได้บางเรื่องบางสิ่งมีคำพูดมากระทบมีอะไรมาก็เย็นเย็นยิ้มยิ้ม
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวก็ผ่านไป
โอ้สาธุ
รักษาลมหายใจให้มีความสุข
ค่ะพระอาจารย์คะอย่างพุทธวิธีนะคะมีหลากหลายในพุทธวิธีที่เราน่าจะนำมาใช้ในยุคปัจจุบันซึ่งหลายคนบอกว่าเป็นยุคที่ อดทนรออะไรก็ยากนะฮะแต่พระอาจารย์ก็เน้นในเรื่องความอดทนและขณะเดียวกันก็คือมันเป็นเหมือนกับเทรนเป็นเหมือนกับกระแสที่ต้องแข่งกันให้เร็วใครเร็วคนนั้นก็จะมีโอกาสมากกว่าแล้วก็อาจจะนำไปสู่ความสำเร็จมากกว่ามันสวนกระแสกับแนวทางสอนของพระพุทธเจ้าไหมเจ้าคะ
ถ้าเป็นวัย รุ่นหนุ่มสาวที่เข้าใจการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยเนี่ย เขาก็ต้องรีบแข่งขันแล้วก็ อาศัยช่วงเวลาหนึ่งในเวลานั้นในการสร้างความสำเร็จ เพราะอายุของความสำเร็จเนี่ยมันอาจจะมีไม่นาน บางอาชีพบางกระแสหรือบางภาระงานที่เกิดขึ้นอาจจะ1ปี2ปี3ปีแล้วก็ จางหายไปเปลี่ยนไปเป็นอีกลักษณะหนึ่ง แต่ถ้าหากมีวัยเกินครึ่งชีวิตไปแล้วหมายความว่าหลังจาก40ปีไปแล้วเนี่ย ถ้าสามารถบริหารอารมณ์ได้เนี่ยก็จะเป็น ผู้ที่มีพรมงคลในยุคสมัยนี้นะ บริหารอย่างอื่นก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจอะ แต่ถ้าบริหารใจเราได้ ประคองใจเราได้ ดูแลใจเราได้ก็จะมีความสุข
ถ้าเป็นเช่นนั้นพุทธวิธีในการบริหารอารมณ์ บริหารใจของเราในยุคนี้นะฮะต้องบริหารยังไงเจ้าค่ะใช้พุทธวิธีไหนเจ้าค่ะพระอาจารย์
เอาวัยของพระอาจารย์เป็นที่ตั้งก็แล้วกัน ถ้าหลังจาก40มาแล้วเนี่ย
เจ้าค่ะ
วิธีคิดหนึ่งที่ สามารถบริหารใจได้คือ ไม่เอาเป็นเอาตายไปทุกเรื่อง และก็ประนีประนอมกันอยู่ร่วมกันให้ทุกคนทำงานได้มีความสุข เมื่อก่อน1 2 3ต้องเป๊ะ ตอนนี้เพิ่ม4 5 6หน่อยก็ได้ เพื่ออย่างน้อยให้เขามีทางเลือกทางเดินไป ให้เขามีอะไรที่เขาทำได้เมื่อก่อนเป๊ะก็ต้องเป๊ะ1 2 3ตอนนี้ก็อาจจะ4 5 6ให้เขามีทางเลือกทางเดินก็ไม่จำเป็นต้องเอาเป็นเอาตายเราก็บริหารอารมณ์เราได้ เมื่อก่อนฉันจะเป็นที่หนึ่ง ตอนนี้อาจจะเปลี่ยนจาก ไม่ต้องเป็นที่โหลก็พอแล้วเพราะว่าเมื่อก่อนจะต้องเป็นที่หนึ่งเป๊ะๆเลยตอนนี้ไม่เป็นที่โหลก็โอเคละอยู่กลางๆให้มีความสุข
อืม
ทักษะหนึ่งของคนในวัยกลางคนที่มีความสุขเป็นพรมงคลคือ เป็นคนกลางๆอย่างไรให้มีความสุข
เจ้าค่ะ
ไม่ได้รวยมากไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรถึงขั้นกับโอ้โหคนแห่ห้อมร้อมต้อนกันแต่ก็สามารถเดินไปที่ไหนนั่งทำอะไรก็ สนุกสนานมีรอยยิ้มแล้วก็เย็นสบาย
อืม
ที่ไหนที่อาจจะมีปัญหาเราก็สามารถที่จะถอยออกมาแล้วก็มองด้วยความเข้าใจ ก็ไม่จำเป็นต้องเร่งไปแก้ไขทันทีทันใด
ค่ะ
รวมถึงก็ไม่จำเป็นต้องเอาปัญหาทั้งหมดมาเก็บใส่ใจแล้วก็คิดนู่นคิดนี่ไป
อืม
บางคนอาจจะคิดว่าตัวเองเป็น เสาเข็มของโลกนะ
ไม่ใช่ เสาเข็มของโลกเลยครับอาจารย์
ใช่
เสาเข็มของบ้านไม่พอเสาเข็มของโลกเลย
เป็นโลกเลย
โอ้เหรอคะ
แบกไว้ทุกอย่างในโลกที่ตัวเองเสพมาจากช่องทางสื่อต่างๆโลกเสมือนจริงบ้างโลกแห่งความเป็นจริงบ้างโลกที่เป็นกระแสบ้างก็แบกไปทุกอย่าง
อืม ค่ะ
จนเป็นเดอะแบกอะ แบกไปทุกเรื่องก็ไม่ไหวเหมือนกันแต่ถ้าเราเข้าใจเราก็สร้างพรมงคลของเรา วันเวลามันก็แก้ไขมันไปได้เหตุการณ์ต่างๆมันก็ขยับเขยื้อนไปได้ จนในที่สุดเนี่ย หลักใจของการสร้างพรมงคลเนี่ยในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยท่านมี หลักพื้นฐาน อยู่4ประการ
อะไรบ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์
1. พึงชนะคนตระหนี่ด้วยการให้ การให้ก็มี3เลเวลอีก3ระดับให้วัตถุสิ่งของเนี่ย อาหารการกินที่ เราสามารถที่จะบริโภคร่วมกันได้แชร์กันได้ก็เนี่ยเป็นวัตถุทาน
เจ้าค่ะ
ให้ความรู้ที่เรากำลังสนทนากันคุยกันเนี่ยเป็นธรรมทาน แต่ให้ที่มีค่าแล้วก็ มีความปลอดภัยคืออภัยทาน
อ๋อ
ถ้าเราสามารถ ชนะคนตระหนี่ด้วยการให้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องให้สิ่งของอย่างเดียวก็ได้ให้ความรู้ให้กำลังใจให้เกียรติให้โอกาสก็ได้
เจ้าค่ะ
หรือถ้าเป็นไปได้จะดีที่สุดมีพรชัยที่สุดคือให้อภัยกัน
อืม
เนี่ยพึงให้ คนตระหนี่เนี่ยเขามีความสบายใจมีความดีแล้วการให้นี่แหละจะเป็นกุญแจดอกใหญ่
อืม
ไขใจคนที่มีความตระหนี่ทีเหนียวเนี่ยให้รู้จักแบ่งปันได้
ค่ะอืม
เนี่ยประการที่หนึ่งพรมงคลเกิดขึ้น ประการที่สองพึงชนะ คน ไม่ดีด้วยความดี พึงชนะคนไม่ดีด้วยความดีหมายความว่า เราเป็นคนดีในมุมหนึ่งเราอาจจะมีมุมเสียบางมุม
อืม
ซึ่งไม่มีใครหรอกที่จะดีทุกมุม อีกมุมหนึ่งเราอาจจะต้องขอความรู้เติมเต็มจากเขา หรือบางมุมเขาอาจจะมีคนสะท้อนแก่เรา
ค่ะ
คนที่โชคร้ายที่สุดคือคนที่ไม่มีใครเตือนนะ
โอ้อันนี้จะเหลิงเลยนะพระอาจารย์
ใช่ เหลืองไม่พอหลงหลงไม่พอลอย
เหลิงหลงลอย
ลอยไปเลย
นะลอยไปนู่นเลยนะพระอาจารย์กัน
ลอยไปแล้วไม่ใช่ติดลมบนนะ
ค่ะ
ไม่มีทิศไม่มีทางเหมือนว่าวเชือกขาดอะ
แล้วก็จะหายไปเลยนะพระอาจารย์
หายไปไปล่วงไปหล่นใส่กองไฟใส่หน้าผาภูเขาไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
คนที่ไม่มีใครเตือน ไม่ใช่ว่าคุณโอ้โหเป็นคน perfect นะไม่ใช่ว่าคุณเป็นคนสมบูรณ์นะสุดท้าย อาจจะเป็นอัปมงคลเกิดขึ้นกับชีวิตคุณก็ได้ เพราะไม่มีใครใส่ใจไม่มีใครเตือนเราก็ทุกข์เลยเนี่ยพึงชนะคนไม่ดีด้วยความดีแต่การจะเตือนก็ต้องดูเหตุการณ์กาลเทศะ พระพุทธเจ้าไม่ตำหนิไม่เทศไม่สอนคนที่ถืออาวุธนะ
เพราะอะไรเจ้าคะพระอาจารย์คะ
ถ้าเขาไม่พอใจขึ้นมาเขามีอะไรอันตรายเกิดขึ้นแม้กระทั่งการถือร่มเนี่ยพระพุทธเจ้ายังไม่เทศเลยนะ
ร่มไว้กันฝนไว้กันแดดนะฮะ
เอามันจิ้มตาได้นะมันจิ้มท้องได้แล้วมันทำร้ายกันได้นะ
เป็นอาวุธได้เหมือนกัน
เป็นอาวุธได้เราขึ้นเครื่องบินแค่เล็กๆเขายังไม่ให้ขึ้นเลย
อ๋อ
อันตรายในแห่งพระพุทธเจ้าท่านรอบคอบมาก แต่พึงชนะคนไม่ดีด้วยความดีเนี่ยบางครั้งบางทีบางคนก็ เข้าใจแต่บางคนอาจจะ หลงดี
หมายความว่ายังไงเจ้าคะ
มีพระธุดงค์4รูปเขาเป็น คณะ ผูกสัญญาใจกันว่า เราจะนั่งสมาธิให้ถึงที่สุดไม่ลุกเลย ก็จุดเทียนคนละเล่ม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 4เล่ม นั่งเงียบว่าไม่พูดไม่คุยกันจนเทียนหมดเล่มถ้าเทียนหมดเล่มแสดงว่าเราทุกคนมีสัจจะดี นั่งหลับตา
เจ้าค่ะ
ทุกรูปก็ทำตามสัจจะที่ตัวเองให้ ลมพัดแรง รูปที่หนึ่งเทียนดับก็ลืมตาโอ้ย
ว้าว
ลมแรงเหลือเกินว่างั้น
สุดวิสัยเจ้าค่ะ
รูปที่สองเอ้าท่านก็บอกว่าเราจะไม่พูดกันไงท่านพูดทำไมว่างั้น เสียสัจจะไปสองแล้ว
ค่ะแล้วรูปที่สามแล้วครับอาจารย์
รูปที่สามพวกท่านเนี่ย ไม่รักษาพระธรรมวินัยไม่ให้ความเคารพกันอยู่ร่วมกัน ไหนบอกจะไม่พูดกันแล้วมาเถียงกันทำไมว่าไฟดับเทียนดับทำไมว่างั้น
เจ้าค่ะ
สามรูปหมดสัจจะไปแล้ว
เหลือหนึ่งรูปเจ้าค่ะ
หนึ่งรูปยิ้มเย็นๆแล้วก็เผลอพูดว่าคงเหลือผมคนเดียวที่ยังมีสัจจะ
ไปกันหมดเลยเจ้าค่ะพระอาจารย์ค่ะสี่รูปนี่แสดงว่าทีมเดียวกัน
หลงดี
รักกันมากอ๋อ
หลงว่าตัวเองดีกว่าเขาก็เลยโอ้คงจะเหลือผมรูปเดียวที่ยังมีสัจจะไม่พูดกับใครว่างั้น เทียนยังไม่หมดเลย
ถ้าไม่พูดก็บรรลุวัตถุประสงค์ไปหนึ่งรูปนะ
หนึ่งรูปแต่ว่าแม่หลงไปดีว่าผมรูปเดียวคงจะ ไม่พูดกับใครว่างั้นที่ไหนพูดไปแล้วเนี่ย พึงชนะคนไม่ดีด้วยความดีแต่ว่า ความไม่ดีนี่คือกิเลสนะ
เจ้าค่ะ
เช่นเขามีความโลภเราก็พึงชนะเขาด้วยการที่เราไม่โลภ เขามีความโกรธ เราก็พึงชนะเขาด้วยการที่เราไม่โกรธ
เจ้าค่ะ
พึงชนะ คนที่หลงด้วยการไม่หลงอย่างเงี้ยนั่นคือการชนะคนไม่ดีด้วยความดี พุทธวิธีมงคลข้อที่3คือพึงชนะคนที่โกรธด้วยการไม่โกรธ วันไหนที่อารมณ์ร้อนๆหนักๆมากขึ้นเรา เดินออกจากตรงนั้นสักหน่อยบรรยากาศมันจะเปลี่ยน
เจ้าค่ะ
หรือเวลาโมโหสุดๆไม่จำเป็นต้องคุยกับใครก็เอา สำรวมปิดวาจาไว้ก่อน
เจ้าค่ะ
บางคนบอกว่า ฉันก็ปิดวาจาแล้วนะแต่มือมันลั่น
ออนไลน์
ออนไลน์ทุกช่องทางที่มี
ไม่ต้องไปเม้นเลยนะฮะ
แล้วสุดท้ายแชร์ด้วย ประจานเขาด้วยนั่นน่ะแสดงว่าเราขาดสติ ฆ่าอะไรก็มีโทษแต่ถ้าฆ่าความโกรธได้เนี่ยอยู่เย็นเป็นสุข
นี่สาธุ
ประการสุดท้ายคือพึงชนะคนที่พูดจาเหลาะแหละด้วยคำจริง
ค่ะ เจ้าค่ะ
คำไม่เป็นคำสัญญาไม่ทำ ไม่รักษาคำพูดเนี่ยเราก็พึงที่จะรักษาสัจจะวาจา เรามี แบบอย่างที่ไม่ดีแล้วเนี่ยเรามีครูที่สอนให้เรารู้แล้วว่าการทำอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่ไม่งามกับชีวิตเป็น อัปมงคลไม่เป็นมงคลแก่ชีวิตเราก็พึงที่จะรักษาสัจจะของเรา
ค่ะ
ทั้ง4ประการนี้คือวิธี การสร้างมงคลให้เกิดขึ้นเพื่อจะนำสู่วิถีชีวิตของเราให้มีความสุข
เจ้าค่ะสาธุเรียกว่าเป็นพุทธวิธีที่นำมาซึ่งพรนั้นเป็นมงคลในชีวิตเรานะท่านผู้ชมที่ฟังท่านเจ้าคุณอาจารย์พูดนะดิฉันว่าเราได้ถ้าภาษาอังกฤษเขาบอก how to ทำนองเดียวกันเลยนะเอาไปใช้ได้อย่างง่ายดายเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เกี่ยวข้องในการดำเนินชีวิตของเราในทุกวันนี้ล่ะค่ะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะท่านเจ้าคุณพระสุธีวชิรปฏิภาณผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารนมัสการด้วยความเคารพเจ้าค่ะ ท่านผู้ชมคะเราจะกลับมาติดตามชมรายการพุทธธรรมนำปัญญาได้ใหม่ในโอกาสหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
Street food.